โอเคครับท่าน ดูหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขาโต๊ะ
ที่นี่ที่เดียวโมโนแม็กซ์
ปกป้องคนที่คุณรักจากแมลงพาหะของโรคร้าย
พระชาวบ้านชาวบ้าน
กำจัดแมลงสาบพาหะโรคท้องร่วงยุงลายพาหะไข้เลือดออก
ใครจะคิดสร้างก็คิด
วันนี้ถึง สิบพฤศจิกายน
หนักหนัก
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการ
คิดจะเก๊
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านนี่
คิดหนักหน่อยนะครับท่าน
ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่
หลวงรูปหล่อ
สิบห้า นาทีเองใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน
หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขาโต๊ะ
ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ผมเสียละคะ
วัด บางคลาน
ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิคะ ช่วยบำรุงผมเสียให้นุ่มลื่นสวย มีน้ำหนักรู้สึกได้ทันทีที่ใช้ก้าวชอบนะพี่แพน
น่าจะกรรมการ
โอเคจ้า
แน่นอน
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิลคุณจะได้รับการดูแลที่ดีกว่า
พิมพ์แปลกๆ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขาโต๊ะ
ปีนะคะนะคะ
วัดบางคลาน ครับท่าน